เนื้อปลาทับทิมค่ะ จะทำปลาทับทิมชุบแป้งทอด จะคลุกแบบนี้ทอดเลย ไม่ต้องละลายแป้ง ละลายแป้งแล้วแป้งมันหนา มันไม่อร่อย ต้องทำแบบนี้แป้งบางๆ กินกับส้มตำก็ได้ กินกับน้ำจิ้มก็ได้ ทุกทีจะตีแป้ง คราวนี้จะทดลองว่า ถ้าเราไม่ตีแป้งเรา ชุบแป้งแห้งๆอย่างนี้เอาไปทอดมันจะเป็นยังไง เพราะถ้าชุบแบบนั้นแล้วแป้งมันหนา อันนี้เราจะเอาแป้งบางๆ เหมือนกับที่เขาทอดซี่โครงหมูทอดปีกไก่แบบเขาไม่ใช้แป้งละลายน้ำ คลุกแบบแห้งๆ อันนี้คือแป้งชุบแป้งแห้ง ไม่ได้ชุบแป้งเปียก แป้งเปียกคือแป้งต้องตีกับน้ำ มาเกาะยังอยู่นี่ฮะ ทั้งสองเลย มาขอเขากินบ่ นี่ค่ะปลาทับทิมชุบแป้งทอด อันนั้นคือทอดแห้งๆแบบแป้งไม่ละลายน้ำ ส่วนอันนี้เป็นแป้งละลายน้ำ เอาแต่เนื้อนะคะไม่เอาก้างเอาแต่เนื้อมันมาชุบกิน
อันนี้เรากินกับตำถั่วนะคะทอดกรอบๆไปกินกับตำถั่วค่ะมันจะอร่อยมันหอมค่ะ
ส้มตำกินกับปลาทอดค่ะตำถั่ววันนี้ตำถั่ว กินตำถั่วกับปลาทับทิม ชุบแป้งทอด
ค่ะนี่คือตำถั่วเนาะค่ะกินกับปลาชุบแป้งทอดเป็นปลาทับทิมเนาะค่ะเอาแต่เนื้อมันมาชุบ เพราะว่าบ่เอาก้างเนาะค่ะกินกับส้มตำแซ่บๆเนาะค่ะ สำหรับคนมักเนาะค่ะผู้ใดบ่มักก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้มหวานๆได้เนาะค่ะ จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ